รู้ไหมน้ำแข็งทำแบบนี้ก็ได้นะ เอาไว้รดน้ำต้นไม้ที่แขวนอยู่สูง ไม่ต้องเอื้อมมือฉีดน้ำให้ตัวเปียก เดี๋ยวน้ำแข็งละลายทำให้ต้นไม้ชุ่มชื้นเองกำจัดหมากฝรั่งที่ติดบนเสื้อผ้า ใช้น้ำแข็งถูที่คราบหมากฝรั่ง ความเย็นจะทำให้หมากฝรั่งแข็งตัว สามารถดึงมันออกจากเสื้อผ้าได้ ลอกได้ง่ายไม่ทิ้งคราบไว้ เป็นตัวช่วยรีดผ้า ถูน้ำแข็งบริเวณเสื้อผ้าที่ยับมากๆทำให้รีดเรียบง่ายขึ้น เล่นโทรศัพท์จนเครื่องร้อน ห่อน้ำแข็งด้วยผ้าหรือทิชชู่ ถูระบายความร้อนหลังโทรศัพท์ โทรศัพท์เย็นเร็ว จะได้เอาไปตีป้อมต่อ อุ่นข้าวในไมโครเวฟ ข้าวด้านบนชอบแข็ง วางน้ำแข็งไว้ด้านบน ก่อนเข้าไมโครเวฟ ช่วยให้ข้าวชุ่มชื้นไม่แข็งตัว น้ำแข็งที่เหลือหลังจากเวฟก็เอาไปทิ้ง แค่นี้ข้าวด้านบนก็ไม่แข็งแล้ว วิธีการสุดเบสิก คงหนีไม่พ้นวางน้ำแข็งไว้หน้าพัดลม ช่วยให้เย็นได้นิดนึง พอคลายร้อน ถ้าใครสงสัยว่าผมเอาน้ำแข็งก้อนกลมนี้มาจากไหน ผมทำจากไอ้นี่ ถาดทำน้ำแข็งก้อนกลม ใช้ง่าย แค่ใช้น้ำดื่มสะอาดเทลงไปจนเกือบเต็ม แล้วเอาแผ่นบนที่มีรูปิดลงไปให้สนิท แค่นี้ก็เอาไปแช่ตู้ฟรีซได้ ทำน้ำแข็งกินเอง มั่นใจเลยว่ามันสะอาดแน่นอน ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อบ่อยๆด้วย เผื่อใครสนใจอยากทำน้ำแข็งสะอาดๆกินเอง สามารถกดที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ แล้วสั่งซื้อถาดทำน้ำแข็งดีๆแบบนี้ได้เลย